ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาลงหุ้นนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการดูตารางหุ้นบวกลบนะครับ ฟังครับฟังให้ดีๆก่อนนะครับ ฟังให้ดีๆก่อนขั้นตอนที่1นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ถามว่าหาลิงก์ได้ที่ไหนครับ ผมจะลงลิงก์ตารางหุ้นบวกลบไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แต่หุ้นไหนวิธีการท่านจะดูหุ้นไหน ท่านต้องไปหา Google เอาครับ อย่างนิเคอิท่านก็ไปพิมพ์นิเคอิเอาว่านิเคอิปิดตลาดเมื่อวันนั้นว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าจะหาตารางได้ที่ไหน ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกสำหรับท่านที่ไม่เคยรู้ว่าจะดูอย่างไร เราต้องรู้ก่อนว่าหุ้นที่เราเล่น คือหุ้นอะไร และเลขปิดตลาดรอบวันนั้นปิดเลขอะไร โอเคนะครับ มาฟังการยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ วันนี้เอาง่ายๆเลยวันนี้นิเคอินะครับโอเคนิเคอินะ สักครู่นะครับ โอเคนิเคอิปิด 33903 เราก็จะงง เอ๊ะ เราจะเอาเลขไหนของนิเคอิมาดูในตาราง จะเป็นเลขตัวนี้ครับ สักครู่นะครับเราจะเอาเลขตัวนี้ของนิเคอิมาดูในตาราง สักครู่นะครับพอดีมันหนีกัน <laughs> เฮ้ยโอเคไม่เอาเว็บนี้ก็ได้วะ <laughs> เดี๋ยวเอาเว็บใหม่เว็บที่มันโอเคก่อนเอานี้ก่อนเว็บนี้แล้วกัน โอเค ยกตัวอย่างนิเคอิวันนี้นะครับนิเคอิปิด 33903 รอบต่อไป เราจะรู้ได้ไงว่านิเคอิในตารางนั้นมีอะไรบ้าง และจะไปหาเลขยักษ์ได้อย่างไรให้คู่บนล่างนะโอเคเอาเน้นเอาอย่างนี้ก่อนนะโอเค เลขปิดตลาดนิเคอิคือเราจะเอาเลขแค่2หลักตัวนี้นะครับ หลัก10หลักหน่วยบน39งวดนี้นิเคอิปิด39นะครับ เราก็จะไปหาดูตาราง39นะครับ ตาราง39 93โอเคไม่ใช่93 39ต้องดูตาราง39นะครับโอเค ตาราง39ไม่ต้องถามนะครับเว็บอะไรเดี๋ยวผมลงให้แต่ท่านต้องไปคลิกเอง39ผมก็จะไปหาในเว็บที่มีตาราง39เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ให้ไม่ต้องห่วงครับโอเค39สักครู่นะครับ คลิปนี้เลียวมากอัดเลยครับบางคนไม่รู้ไม่เป็นไรครับโอเคนี่คือตาราง39นะครับตาราง39รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ และวันนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าหุ้นอยู่บวกหรือลบนะครับ อย่างกรณียกตัวอย่างเช่นวันจันทร์หุ้นอยู่บวกนะครับหุ้นอยู่บวก ท่านก็ดูแค่ช่วงนี้ ที่เป็นสีเขียวสีเขียวคือบวกนะท่านก็ดูแค่ตรงนี้ล่างท่านไม่ต้องดู เข้าใจนะครับ นะดูแค่ที่เป็นสีเขียว ถ้าอย่างกรณีผมให้เด่นเดี๋ยวเอาใหม่นะ ผมให้เด่น0ท่านก็ไปดูเลย0มันมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง0มีอะไรบ้างก็ดู อาจจะเป็น0นี้0นี้0นี้ ก็ได้ท่านไปลองจับดูได้ครับถ้ากรณีท่านต้องรู้ด้วยว่าหุ้นณขณะนั้นลบหรือบวกนะครับลบหรือบวกถ้าหุ้นบวกท่านก็ดูแต่เพดานที่เป็นสีเขียวตารางที่เป็นสีเขียว ถ้าลบท่านก็มาดูนี่39ถ้าลบท่านก็มาดูคู่ตารางนี้ มันก็มีอยู่แค่นี้ครับมันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ค่อยๆศึกษาครับค่อยๆศึกษาดู อันนี้คือกรณีตารางปิด39นะครับถ้าก็ยกตัวอย่างอีกถ้าปิด 01ถ้าปิด01ท่านก็มาดูตาราง01ตาราง01ก็ประมาณแค่นี้ และช่วงณขณะนั้นท่านต้องรู้ด้วยว่าหุ้นบวกหรือลบแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมาย นะและสังเกตผมพี่แทนอาจารย์ต้นจะลงพิกัด ถ้าสังเกตไหมสังเกตถ้าลงพิกัดท่านก็ไปเปรียบเทียบดูตารางได้เลยกรณี วันนี้วาง09เฮ้ย09อยู่นี่นี่ว่าท่านก็ดู09ท่านก็ดู09ตารางนี้ดูช่องนี้09มันจะยาวไป ยาวไปอย่างนี้เลย09ยาวไปท่านก็เปรียบเทียบดู09ท่านก็ไปลองจับดูท่านจะได้บนล่างโดยประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมว่า ค่อยๆศึกษาดูนะ คงมีแค่นี้เนี่ยคงไม่มีอธิบายมากไปกว่านี้ถ้าลงลบท่านก็มาดูที่เป็นสีแดงข้างล่างกรณีถ้าลบท่านก็มาดูที่เป็นสีแดงข้างล่าง แต่ถ้าถามผมว่ารู้ได้ไงหุ้นบวกหรือลบอันนั้นเนี่ยท่านต้องไปหา Google เอาท่านหาถาม Google ว่าหุ้นนิเคอิหุ้นรัสเซียหุ้นดาวโจนส์หุ้นอะไรแค่นั้นนะท่านก็จะรู้ว่าหุ้นณขณะนั้นบวกหรือลบท่านก็มาเปรียบเทียบตารางดู มันไม่ยากครับมันง่ายๆเลยถามให้บางคนทำไมจับได้เด้งบนล่างก็เขาไปดูเอาหลักที่พวกผม3คนวางเป็นหลัก อย่างกรณีที่ผมบอกไปหมดแล้วเอายกตัวอย่างอีกทีก็ได้ถ้าวาง4ท่านก็ไปดูตาราง4เห็นไหม4แถวนี้4นะแถวนี้ แถวทั้งแถวทั้งแถว4ท่านไปดู4คู่กับ7เห็นไหม4คู่กับ7หรืออะไรท่านลองจับดูได้ครับแค่ดูตารางอันนี้คือวิธีการดูตารางง่ายๆ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ ก็ลองศึกษาด้วยทีลองย้อนกลับไปต้นคลิปผมดูอีกทีหนึ่งท่านต้องรู้เลขปิด ตลาดรอบก่อนนั้น แล้วท่านถึงจะไปหาดูตารางได้ นะครับรอบครั้งที่ตอนที่2ท่านต้องรู้ว่าหุ้นณขณะนั้นบวกหรือลบ มีแค่นั้นนะครับมีแค่นั้นเลยมีแค่นั้นจริงๆนะ แล้วผมจะลงคลิป ผมจะลงลิงก์ ตารางหุ้นบวกลบให้ท่านก็ไปเปรียบเทียบดูเอาโอเคนะครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ อาจจะงงๆมึนๆหน่อยแล้วถ้าฟังดีๆเข้าใจรู้เรื่องนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ